Berkata Allah Ta'ala, no Allah Ta'ala กล่าวว่าเฮอาโนอาดัมโอลูกหลานตัวอาดัมเอ้ยอัลลอฮ์ว่า Barang siapa tiada redha iyo yo barang siapa nan dengan qada ku ใครก็ตามไม่เรโดไม่พึงพอใจ ในสิ่งที่กูกำหนดมาให้อัลลอฮ์ว่าในสิ่งที่ฉันในสิ่งที่ข้าพเจ้ากำหนดมา เนี่ยก็เรียกว่าโกโดโกดาดเลยพี่น้อง อัลลอฮ์กำหนดมาเราไม่พอใจ ทำเพื่อรู้ว่าอัลลอฮ์กำหนดมาให้แล้วพี่น้องหลังจากที่เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น นะเช่นเราปีนต้นไม้ยกตัวอย่างว่าพลัดลงอุด อืมซนไปสมมติไป ถึงที่นั่น เรากันฮัมดุลิลละห์เลยเนาะลึกๆในหัวใจเออนี่แหละอัลลอฮ์ให้กับฉัน แต่ตอนที่ไม่เกิดนั้นเราก็ไม่รู้เลยเนาะว่าอัลลอฮ์จีกำหนดอะไรมั่ง แต่พอมันเกิดแล้วนั้นเราก็ยอมรับหน้าในสภาพนั้นๆอะไรก็เรียกเรโดในโกโดอิลละ อืม อย่าว่าอะไรเลยพี่น้องนะบางคนนี่เรานี่แน่นอนและวัฏจักรของพวกเราทั้งหมดนี่เป็นพ่อแม่กันทุกคน จากวัยโลกนะเราเป็นลูกเราเป็นพ่อแม่เราเป็นปาเกเราเป็นมาเก แต่ข้อเรียนนาซีบชีวิตแต่ละคนนั้นไม่เหมือน นะไม่เหมือน บางที่ลูกเราเองนี่พี่น้องนะสองคนสามคนสี่คนห้าคนสิบคน เราก็เลี้ยงเหมือนกันหมด อ่าเราก็ให้กินเหมือนกันหมด อ่าเราก็อะไรทั้งหมด แต่ว่านาซีบเรามาตกกันแบบไหนล่ะพี่น้องแต่ละคนก็ไม่เหมือน อ่าโลกปฏิบัติต่อเรานี่บางที่ ก็ไม่เหมือนกับเราปฏิบัติต่อโลก เราก็ต้องทำใจยอมรับว่าเออนี่แหละนาซีบของฉันที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ อ่านะอันเรื่องหัวใจเลยเนาะแต่เรื่องการอบรมการกระทำคำพูดการตักเตือนเราก็ว่าไปตามระบบแต่ลึกๆนั้นก็คือนั่นแหละอัลลอฮ์กำหนดให้กับเรา เนี่ย บางคนพี่น้องว่าอีนะพ่อแม่เราเลี้ยงมาโบโลกในร้อยโรงเรียนวันยี่สิบยี่สิบห้าสิบคนไม่ว่าไปโรงเรียนเจ๊คนยี่สิบยี่สิบ แต่พอเราทำงานไม่รอดนี่พี่น้องโลกอีเจกเดือนสักห้าร้อยนี่สักสิบคนนี่ห้าพันเรากินบายนี่หาไม้ลาวพี่น้องอะหาตัวไม้ลาว เนี่ยแสดงว่าพอคิดคิดนั้นก็ให้เรายอมรับว่าเออเนี่ยนาซีบของเราที่อัลลอฮ์กำหนดมาให้ อ่านั่นแหละ ไอเรื่องหน้าที่เราตักเราเตือนเราบอกว่าดูแลพ่อแม่มั่งและอันนี้เรื่องหนึ่งเลยเนาะต่างหากแต่ลึกๆเมื่อเกิดกับชีวิตเรานั้นเราก็อัลฮัมดุลิลละห์ยอมรับว่านี้แหละอัลลอฮ์คิดมาแล้วตั้งแต่อาซาลี อะไรเนาะ Dan tiada sabar ia atas balaku อัลลอฮ์ว่าใครก็ตามที่ไม่ซอบาไม่อดทนอ่าบนบาโลของฉันที่ฉันได้ทดสอบมา อัลลอฮ์ส่งบาโลโรคมังอัลลอฮ์ส่งบาโลภัยพิบัติอัลลอฮ์ส่งบาโลผ่านทางนั้นผ่านทางนี้ผ่านทางนู้นมากมายเหมือนกัน ถึงแม้จะหงุดหงิดถึงแม้จะโกรธถึงแม้จะอะไรสักเท่าใดก็เล็กเตะแล้วเนาะแต่ผลสุดท้ายในใจเราพี่น้องนึกว่าโอ้นี่เลยอัลลอฮ์ทดสอบ อ่าเราก็ อดทนอ่าอัลฮัมดุลิลละห์ สองและสาม dan tiada syukur ia atas nikmatku และใครก็ตามไม่ขอบคุณในเนียมัตของฉันอัลลอฮ์ว่าที่ให้มา ขอบคุณเพื่อละพี่น้องนะเล่เล่อัลลอฮ์ให้เนียมัตอะไรมาเราก็ใช้จ่ายเนียมัตนั่นไปตามหนทาง อ่าเนียมัตตากะหาใช้หนทางที่ถูกตรงเนียมัตมือใช้หนทางถูกตรงพะนั่นแหละเนียมัตทรัพย์สินหาเราใช้จ่ายถูกตรงไม่ไปซื้อสิ่งที่ฮารัมปะเนี่ยใช้จ่ายในหนทางของอัลลอฮ์ อันก็เรียกชูโกดเนี่ยมัน อ๋อสามเลย Dan tiada memadai ia dengan pemberianku อัลลอฮ์ว่าเคยไม่พอที่เลยจากสิ่งที่ฉันได้ให้มาเนี่ย ยังไม่พออ่า พอไม่พอปั๊บต้องมีการลักของผู้อื่นต้องมีการเบียดเบียนของผู้อื่นว่ากันไป ถ้าว่าไม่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 พึงพอใจในกอดอไม่โซบาในบาโลไม่ชูโกดในเนียมันไม่เพียงพอในสิ่งที่อัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ว่า เตประการนี้นี้มาโกฮันดอลาอีโยkeluar daripada bawah langitku อัลลอฮ์ลายพี่น้องว่า คนคนนั้นจงออกไปจากใต้ฝากฟ้าของฉัน อัลลอฮ์ยิกแหละนะเนี่ย เอ๊ะเราไปอยู่หน่อยพี่น้องก็มาอยู่ใต้ฟ้าเนาะ เอ๊ะใครใครค่ะอัลลอฮ์บอกว่าอีมันอยู่ใต้ฟ้าฉันที่สร้างไว้ให้อยู่นี่ นี่ใครใครเขาว่าเรานี่ตาเขาว่ากินบนเรือนขี่บนหลังคาเลยเลยคนเกวานั้นอ่าเนี่ย Dan hendaklah menuntut ia akan Tuhan yang lain daripada aku และอัลลอฮ์จิกว่าไปถ้าคนคนนั้นไปแสวงหาพระเจ้าที่อื่นจากฉัน อ่าเลยไปหาเอาหน่อยละพี่น้องนะอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นพระเจ้าที่วาฮิดเป็นพระเจ้าที่อาฮัดนะที่องค์เดียวเท่านั้นอืม ก็แสดงว่าจากข้อความทั้งหมดที่อัลลอฮ์สั่งพี่น้องสี่ประการสรุป หนึ่งก็คือ เรโดพึงพอใจในกอดออิลละห์ที่อัลลอฮ์กำหนด สองเมื่อประสบบาโลไม่ว่าร่างกายจิตใจด้านไหนก็ตามแต่ก็มีความอดทน สามเมื่อได้เนี่ยมัดที่อัลลอฮ์ให้ก็ให้เรา ชูโกรนะขอบคุณต่อพระองค์เสสิ่งที่อัลลอฮ์ให้มาทั้งหมดในใจเราให้รู้สึกเพียงพออัลฮัมดุลิลละห์เนี่ยสี่ประการ ก็สุดท้ายนี้ นะขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญความดีความเมตตาของพระองค์นะแก่พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน นะที่ร่วมกันสนับสนุนที่ร่วมกันช่วยเหลือเพจนะข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาของเรา นะซึ่งบางท่านนะได้โอนเข้ามาสนับสนุนในการช่วยเหลืองานศาสนาตรงนี้ เป็นประจำนะผมเองก็ขอชื่นชมในน้ำใจและขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ตอบแทนผลบุญความดีทางไล่เลยเพื่อเป็นเสบียงให้แก่พ่อแม่พี่น้องที่จะ ไปรับไปใช้ผลประโยชน์ณวันอาคิเราะห์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์